สวัสดีครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ เนื้อโซนขาวนะครับ ขาวนวลๆนะนะครับ มันเลยนะนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ พระสภาพใช้แต่ไม่สึกนะครับ อ่า นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับ แต่เป็นโซนเนื้อขาวนะ ผมตีเป็นบางขุนพรหมนะครับ เพราะมีขวดเทานะ นี่ฮะ น่ารักดี มีก้อนขาวใสนะครับ ขวดเทาเม็ดนะ เห็นไหมฮะ พระน่ารักนะครับ ไม่หักนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ถ้าที่ดูนะฮะ ชมด้านข้างเนี่ยมีลั่นนะครับ มีลั่นมีลานบ้างนะ ตามกาลเวลาพระเนื้อโซนขาวนวลๆนะครับ แกร่งนะฮะ แต่นุ่มนะ สองมันนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ สองมันนะครับ นี่ฮะ มีลั่นนะครับ ลั่นด้านหลังวิ่งมายังขอบนะฮะ ด้านหน้าสวย นี่ มวลสารด้านข้างนะครับ พอมีนะครับ บางพรมมวลสารก็มีน้อยอยู่แล้วเนาะ นี่ฮะ ขาวๆนะ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหม องค์พระยังสวยนะครับ มีมิตินะฮะ ชมด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านหลังมีลั่นมีลานนะครับ แต่หลังสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ หลังสวยนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เหมือนพระจะโดนเหงื่อเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเลยจัดนะฮะ นี่ฮะ โอ้ เนื้อสวยมากนะครับ เอฟ ซี ขาวๆนวลๆนะครับผม นะ หนึกนุ่มนะฮะ ไม่ขี้เหร่นะ องค์นี้ไม่ขี้เหร่นะ จัดว่าน่ารักนะครับ จัดว่าน่ารักส่งท้ายปลายเดือนต้อนรับเดือนกุมภานะครับ เปิดที่ สี่พันห้าร้อย นะ พิมพ์สวยมากเลยตรงนี้นะ นะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ ตัดชิดเหมือนวัดระฆังเลยนะ จริงๆตีวัดระฆังได้นะ แต่เนื้อจะไปโซนบางขุนพรหมนะครับ ก็ตีไปทางนั้นเลยดีกว่านะ พิมพ์สวยนะครับ นะ สี่พันห้าร้อย นะครับ ไม่แพงราคานี้ถือว่าขนม สนใจทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ นะฮะพิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ น่ารักดี เปิด สี่พันห้าร้อย ครับ ทักมาต่อรองเอานะครับผม นะฮะ โอเคนะครับ